สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง การเป็นนักพูดที่ดี กับเทคนิคการโน้มน้าว ผู้ฟังทุกท่านครับ โลกใบนี้เรื่องของการขายความคิดการโน้มน้าวโน้มนำนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เราได้เจอเจอในทุกภาคส่วนนะครับ ทุกสิ่งที่เราเห็นในสังคมล้วนแล้วแต่มีผลต่อการโน้มน้าวจิตใจมนุษย์ทั้งสิ้น ในขณะเดียวกันครับ ในฐานะของการดำเนินชีวิต ไม่ว่าเราจะอยู่ในวิชาชีพอะไร เราหนีไม่พ้นในเรื่องของการพูดจาหรือการสื่อสาร วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับเทคนิคการโน้มน้าวนั้น ขออนุญาตนำมาเล่าดังต่อไปนี้ฮะ การโน้มน้าวหมายถึงการทำให้ผู้ฟังเห็นด้วย คล้อยตาม เป็นพวกเดียวกับเรา เป้าหมายเพื่อการตัดสินใจ นักพูดที่มีเทคนิคการโน้มน้าว เขาจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ต้องการเสมอ ผู้ฟังมักเห็นด้วยและชื่นชอบ ทำให้บรรยากาศในการสนทนาหรือบรรยายมีความสุข อบอุ่น สนุกสนานได้คุณประโยชน์ ทำให้การสนทนาหรือบรรยายในครั้งนั้นๆ เกิดการต่อยอดและขยายผลครับ ดังนั้นเทคนิคการโน้มน้าวนั่นก็คือ เราต้องทราบถึงความต้องการของผู้ฟัง สามารถรวบรวมเรียบเรียงร้อยเรียงก่อนเล่าเรื่องครับ การพูดควรพูดให้เห็นภาพ สร้างอารมณ์ให้ผู้ฟังมีความรู้สึกไม่อยากจะพลาดโอกาสนี้ โดยชี้ให้เห็นถึงคุณค่าของการถือครอง ครอบครอง การได้เป็นเจ้าของ หรือลงมือปฏิบัติลงมือทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเนื้อเรื่องที่พูดของเรานั้น นักพูดที่มีเทคนิคการโน้มน้าวที่ดีเนี่ยจึงมีการเรียบเรียงเรื่องราวที่จะส่งต่อไปยังผู้ฟัง และผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ผู้ฟังทุกท่านครับ การที่เราพูดให้คนเห็นภาพ และมีความรู้สึกอยากครอบครองอยากเป็นเจ้าของอยากถือครองนั้น ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการโน้มน้าวยิ่ง ดังนั้นการพูดดีจึงฝึกได้ การพูดเป็นทำให้ชีวิตเปลี่ยน ทุกคำพูดของเรานั้นมีพลัง ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต ภายใต้หลักการคิดที่ว่าใครเจอเราเขาโชคดีหากเราเป็นผู้ให้บริการแล้วแล้วก็เราควรทำให้ผู้คนในสังคมนั้นกินอิ่มนุ่งอุ่นได้อวดและไม่อดครับ ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ